บทที่ 6 ทรัพยากรสารสนเทศจากอินเทอร์เน็ต คือสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่งานของเราได้ ซึ่งได้แก่ 1. World Wide Web 2. Gopher 3. Telnet 4. Waze 5. Archie World Wide Web เป็นระบบอินเทอร์เน็ตโดยให้ผู้ใช้ค้นหาข้อมูลเอกสารจากแฟ้มข้อความในรูปข้อความหลายมิติ World Wide Web มีคุณสมบัติดังนี้ User Friendly ที่ทำให้ผู้ใช้สะดวกในการเลือกตัวอย่างต่างๆ บนหน้าจอ และเข้าถึงส่วนต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องจดจำคำสั่งที่ยุ่งยาก เอกสารในรูปมัลติมีเดีย แต่ละหน้าเว็บเพจจะประกอบด้วยสารสนเทศในรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร ตัวเลข สัญลักษณ์กราฟิก ภาพวิดีโอ และเสียง และมีการโต้ตอบกันระหว่างผู้ใช้และเซิร์ฟเวอร์ Gopher เป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่มี World Wide Web โดยมหาวิทยาลัยมินเนโซตา จุดประสงค์ก็เพื่อค้นหาสารสนเทศบนอินเทอร์เน็ต การค้นหาสารสนเทศทำให้โดยการพิมพ์คำหรือวลีลงไป ระบบจะค้นถึงสารสนเทศที่เกี่ยวข้องมาแสดงบนหน้าจอ ในรูปของข้อความ ปัจจุบันเบราว์เซอร์ก็ช่วยให้ผู้ใช้เข้าสู่ระบบ Gopher Telnet เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ห่างไกลกัน คล้ายกับการโทรศัพท์เข้าไปที่เครื่อง โดยซอฟต์แวร์ที่ใช้ต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น client ของ Telnet Telnet จะใช้กับเครื่องเมนเฟรมซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาย แต่เครื่องเมนเฟรมนี้ไม่สามารถเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง Wide Area Information Service เป็นเครื่องมือในการค้นหาฐานข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต โดยระบบนี้จะมีวิธีดำเนินการที่ทำให้ผู้ใช้เห็นว่ามีฐานข้อมูลอยู่เพียงแห่งเดียว Archie ระบบนี้เป็นการค้นหาข้อมูลโดยใช้ขั้นตอนของการโยกย้ายแฟ้มข้อมูล ผู้ใช้จะต้องเข้าไปค้นหาก่อนว่าข้อมูลที่ตนเองต้องการนั้นเก็บอยู่สถานที่ใด จากนั้นจึงเข้าไปค้นหาที่สถานที่ที่ต้องการเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลต่อไปนี้ เว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเลือกดูเอกสารในระบบอินเทอร์เน็ตที่เป็น World Wide Web ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์นั้นต้องเชื่อมต่อไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือโฮสต์เพื่อเรียกข้อมูลต้องการ เว็บเบราว์เซอร์เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตที่สำคัญ ข้อดีของเขาก็คือสามารถดูเอกสารภายในเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างสวยงาม มีการแสดงข้อมูลในรูปของข้อความภาพระบบมัลติมีเดียต่างๆ ทำให้การดูเอกสารบนเว็บมีข้อความที่น่าสนใจมากขึ้น ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนั้นได้แก่ ใช้ในการติดต่อสื่อสารโดยผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเรียกว่าอีเมล 2. แหล่งค้นคว้าข้อมูลขนาดใหญ่ เพราะอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่หรือเปรียบเสมือนเป็นห้องสมุดสาธารณะนั่นเอง และยังเป็นแหล่งรวมโปรแกรมที่ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ มาใช้โดยมีทั้งแบบเสียค่าใช้จ่ายและไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นการโอนถ่ายข้อมูลที่มีขนาดใหญ่หรือจากสถานที่ที่ระยะทางอยู่ห่างไกลกันได้ และใช้สนทนาพูดคุยโต้ตอบกันโดยผ่านทางแป้นพิมพ์และจอภาพ เป็นแหล่งรวมความบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแป้นภาพยนตร์ ดนตรี และเกมที่สามารถเล่นโต้ตอบกันผ่านทางเครือข่ายได้ และเป็นเครื่องมือในการติดต่อซื้อขายทางธุรกิจ ซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันอย่างมากก็คือ e-commerce เมื่อมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อจำกัดและผลกระทบของอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้แก่ทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากขึ้น เพราะต้องเสียค่าไฟฟ้าและค่าโทรศัพท์ในการต่ออินเทอร์เน็ตในแต่ละครั้ง จะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์จึงสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ ผู้ใช้จึงค่อนข้างเป็นผู้ที่มีกำลังทรัพย์ในการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ ส่วนผลกระทบนั้นอาจทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาได้ เพราะการจ้องมองหน้าจอคอมเป็นระยะเวลานานๆ หากใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องอาจเกิดผลเสียแก่ผู้ใช้ได้ ลักษณะการทำงานของอินเทอร์เน็ต มาตรฐานที่ทำให้เครื่องคอมแต่ละเครื่องสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ก็คือโปรโตคอล ซึ่งโปรโตคอลที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันก็คือที่เรียกว่า TCP/IP คือเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้ที่อยู่ของคอมพิวเตอร์ แต่ละเครื่อง ก็คือ IP address เป็นหมายเลขประจำตัวเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ซึ่งไม่ซ้ำกับเครื่องอื่นในโลก โดยมีจุดเป็นสัญลักษณ์แบ่งตัวเลข เป็นจุดจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 255 ลักษณะการทำงานของอินเทอร์เน็ตก็คือเราจะต้องทราบที่อยู่ของเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ต จึงจะสามารถติดต่อสื่อสารข้อมูลกันได้ถูกต้อง ตัวอย่าง IP address เช่น 202.44.202.3 ถึงแม้อินเทอร์เน็ตจะใช้ IP address ในการทำงาน แต่ตัวเลขที่ยาวทำให้ผู้ใช้จำยากจึงมีการใช้โดเมนเนมมาใช้ซึ่งเป็นอักษรที่จำง่ายมาใช้แทน IP address โดเมนเนมจะไม่ซ้ำกัน และมักถูกตั้งให้สอดคล้องกับชื่อบริษัทองค์กร เช่น nasa.gov เป็นต้น ความหมายของโดเมนเนมในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นจำแนกได้ 6 ประเภท 1. .com จะเป็นกลุ่มองค์การค้า 2. .edu จะเป็นกลุ่มการศึกษา 3. .mit เป็นกลุ่มองค์การทหาร 4. .net จะเป็นกลุ่มองค์การบริการเครือข่าย 5. .org เป็นกลุ่มองค์กรอื่น ๆ และ 6. .int เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นโดยสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่น www.ipst.org .ac.th เป็นเว็บของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา จึงใช้โดเมนย่อยเป็น .ac และ th หมายถึง Thailand นั่นเอง ความหมายของโดเมนย่อยในภาษาไทย .ac จะเป็นสถาบันการศึกษา .co เป็นองค์กรธุรกิจ .or เป็นองค์กรอื่นๆ .net เป็นผู้วางระบบอินเทอร์เน็ตเน็ตเวิร์ก และ .go เป็นหน่วยงานของรัฐบาล รูปแบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีดังนี้ 1. เครื่องคอมพิวเตอร์ เรียกว่า CPU ต้องเป็น CPU Pentium 233 ขึ้นไป 2. หน่วยความจำ RAM 64 เมกะบิตขึ้นไป 3. ฮาร์ดดิสก์ความจุ 1.2 กิกะไบต์ขึ้นไป 4. จอภาพ SVGA 5. โมเด็มความเร็วตั้งแต่ 33.6 ถึง 56 กิกะไบต์ 6. โทรศัพท์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ 1 คู่สาย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับผู้ใช้ทั่วไป จะใช้สายโทรศัพท์เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา เข้ากับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต โดยผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าโมเด็ม วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไป เพราะสายโทรศัพท์นั้นมีอยู่ทั่วไปและไม่ยุ่งยาก แต่มีข้อเสียคืออาจเกิดสัญญาณรบกวนภายในสาย ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหลุดได้ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กรที่มีผู้ใช้จำนวนมาก จะใช้สาย Landline ซึ่งเป็นสายส่งข้อมูลเช่ารายเดือน การโอนย้ายข้อมูลจะมีความเร็วสูงกว่าการใช้โทรศัพท์ การเชื่อมต่อแบบนี้เหมาะสำหรับบริษัทหรือองค์กรที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมาก หรือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพื่อให้บริการข้อมูล เท่านั้น เพราะค่าใช้จ่ายสูงกว่าการเชื่อมต่อแบบส่วนบุคคลมาก ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต สิ่งสำคัญในการเลือกใช้อินเทอร์เน็ต ก็คือการจัดการอินเทอร์เน็ตมาใช้ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมาก ดังนั้นผู้ใช้จะต้องพิจารณาเลือกรายการที่ดีที่สุดสำหรับลักษณะของการใช้ แบ่งได้เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตที่สถานศึกษาหรือองค์กร หากคุณอยู่ในสถานศึกษาก็อาจจะมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ฟรีหรือเสียค่าบริการเป็นเทอม ซึ่งจะสะดวกและประหยัดได้มาก ส่วนในองค์กรส่วนใหญ่นั้นจะมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอยู่แล้ว การใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้านจำเป็นจะต้องพิจารณาผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นสำคัญ โดยคุณสามารถทำได้ดังนี้ 1. ซื้อแบบแพ็กเกจมาทดลองใช้ ซึ่งแบบนี้จะจำกัดชั่วโมงและจำกัดระยะเวลาในการใช้ เช่น 3 เดือน 6 เดือน เป็นต้น 2. สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ซึ่งในปัจจุบันเริ่มมีการให้บริการลักษณะนี้มากขึ้น สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการเลือกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตคือ 1. ตรวจสอบดูว่ามีการบริการใดให้บ้าง เพราะผู้ให้บริการบางรายให้บริการแต่ www แต่ไม่ให้บริการอีเมล